โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character Toaru Series กันนะครับผม วันนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวละครตัวหนึ่งครับผม ซึ่งเป็นตัวละครที่ยังไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาในอนิเมะนะครับผม แต่ว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลย นั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่า Makigami Komaki นั่นเองครับผม เป็นตัวละครตามชื่อคลิปเลยนะครับผม ก็คือศิษย์รุ่นน้องของคุโรโกะนั่นเองครับผม คุโรโกะนี่มีรุ่นน้องกับเขาด้วยเหรอวะเนี่ย ก็เป็นอะไรที่น่าตกใจอยู่ไม่ใช่น้อยเลยนะครับผม แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวประกอบนะครับผม ซึ่งโผล่มาในบทของมังงะนั่นเองครับผม ก็คือมังงะ Astral Buddy หรือว่านางเอกคือจุนโกะนั่นเองครับผม โดยตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวประกอบที่มาเพียงแค่แป๊บเดียวนะครับ แต่ว่าก็น่าสนใจอยู่นิดนึงนะครับผมในเรื่องประวัติของเจ้าตัว แล้วก็ในเรื่องของพลังนั่นเองครับผม และตัวละครตัวนี้เนี่ยล่าสุดก็ได้มีการนำเข้าตัวของเกม Index Imaginary Fate ด้วยแล้วนะครับผมให้กลายเป็นการ์ด sub ซึ่งก็จะมาอยู่คู่กันกับตัวของคุโรโกะเลยนั่นเอง โอเค ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า โคโมรินั้นเธอเป็นคนของโทคิวะไดนะครับผมนักเรียนของโทคิวะไดแต่ว่าไม่ได้ระบุว่าอยู่ชั้นปีไหนนะครับผมแต่ว่าบอกว่าอยู่กับคุโรโกะอย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นชั้นปีหนึ่งเหมือนกันนะครับผมโดยตัวเธอเนี่ยจะเป็น Judgment นะครับผมอยู่สาขาเดียวกับคุโรโกะคุโรโกะเนี่ยจะอยู่สาขาหนึ่งเจ็ดเจ็ดใช่ไหมครับผมแต่ว่าเธอเนี่ยจะไม่ได้อยู่กับหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับผมเอาแล้วมันสาขาเดียวกับคุโรโกะตรงไหนวะคุโรโกะเนี่ยเขาเป็น Judgment สองสาขานะครับผมโดยสาขาหลักที่เราเห็นเนี่ยก็คือสาขาหนึ่งเจ็ดเจ็ดแต่ว่าคุโรโกะเนี่ยจะมีอีกสาขาหนึ่งครับผมก็คือสาขาที่สามนั่นเองโดยสาขาที่สามเนี่ยจะเป็นสาขาของโรงเรียนโทคิวะไดนั่นเองซึ่งโคโมริและคุโรโกะเนี่ยเป็นคนของสาขาที่สามนะครับผมโดยจะมีอยู่แค่สองคนนี่แหละของโรงเรียนโทคิวะไดและก็สาขาที่สามนะครับผมโคโมริเนี่ยเธอเป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกันก็จริงนะครับผมของ Judgment แต่ว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ลุยภาคสนามเหมือนกันกับคุโรโกะนะครับผมแต่ว่าตัวเธอเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ครับผมเป็นครูฝึก Judgment ให้กับคนอื่นๆนั่นเองแต่ว่าก่อนที่เธอจะมาเป็นครูฝึก Judgment ให้กับคนอื่นๆเนี่ยเธอก็แน่นอนแหละเคยเป็นเด็กฝึก Judgment มาก่อนแล้วคนที่ฝึกตัวของเธอก็คือคุโรโกะนั่นเองครับผมคุโรโกะก็เลยกลายเป็นรุ่นพี่เธอในการฝึกฝนนั่นแหละแล้วคุโรโกะเนี่ยยังสอนงานเธอเกี่ยวกับ Judgment ภาคสนามอีกด้วยนะครับผมเผื่อว่าในอนาคตภายภาคหน้าเนี่ยเธอจะเลิกเป็นตัวของครูฝึกแล้วก็มาเป็นเจ้าหน้าที่ลุยภาคสนามแทนต่อมาเป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับผมก็คือนอกเหนือจากเธอเนี่ยจะเป็นเจ้าหน้าที่ของ Judgment แล้วเธอยังเป็นคนของกลุ่มมิซากิด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครได้ดูอนิเมะเนี่ยก็จะรู้ว่ามิซากิเนี่ยเขามีกลุ่มเป็นของตัวเองแล้วก็มีแฟนคลับอยู่ใช่ไหมครับผมเธอก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของมิซากินะครับผมแต่ว่าจะไม่ได้สุงสิงกับกลุ่มนี้สักส่วนใหญ่เพราะว่ากลุ่มของมิซากิเนี่ยเขาก็ยังมีลำดับชนชั้นอยู่นะครับผมซึ่งพี่ก็จะเอามาเปิดเผยกันในตรงนี้เลยนี่แหละครับผมลำดับชนชั้นของกลุ่มมิซากินะครับผมเธอเนี่ยจะเป็นชนชั้นระดับธรรมดานะครับผมเออก็เลยจะไม่ได้เด่นอะไรมากมายแต่ว่าเธออยู่ในกลุ่มนี้แน่นอนครับผมเอาง่ายๆก็คือเธอไม่ได้อยู่กลุ่มที่เดินตามหลังมิซากิซึ่งจะมีอยู่ประมาณ ห้าหก คนนั่นแหละเธอไม่ได้อยู่ในกลุ่มพวกนั้นครับผมเธออยู่ในกลุ่มแนวหลังปนๆกับพวกตัวประกอบทั่วไปนั่นเอง ซึ่งก็ยังไม่เคยมารวมตัวกันแบบนั้นนะครับผมเธอยังไม่ได้ประจันหน้ากับมิสกิแบบเต็มๆนั่นเองครับผมแล้วทำไมเราต้องพูดถึงเรื่องนี้ด้วยวะก็ตัวเธอเนี่ยอยู่ในกลุ่มมิสกินะครับผมแปลว่าเป็นติ่งมิสกิอย่างแน่นอนครับผมแล้วตัวเธอเนี่ยแหละครับผมอาจจะได้ทำหน้าที่ Judgment นะครับผมในการช่วยเหลือมิสกินั่นเองครับผมเพราะว่าจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่จะมีคนปองร้ายมิสกิครับผมต้องการที่จะโค่นบัลลังก์ราชินีโทคิวะไดนั่นเองครับผมซึ่งตัวเธอเนี่ยจะได้ทำการช่วยเหลือมิสกิในครั้งนี้นั่นเองครับผมเย่ได้มาช่วยติ่งตัวเองแล้วโดยคนที่จะมาเป็นศัตรูในครั้งนี้ก็คือโยมิยะอิลูกะนะครับผมซึ่งตัวเธอนี่แหละจะมาเป็นศัตรูในรอบนี้พร้อมกับตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับผมแต่อีกตัวหนึ่งค่อยว่ากันแล้วกันตัวของโยมิยะนะครับผมชื่อนี้เนี่ยเคยปรากฏมาก่อนแล้วนะครับผมในฉบับของแอนิเมชันนั่นเองก็คือโยมิยะลังโกะนะครับผมโดยลังโกะนั้นจะเป็นพี่สาวของอิลูกะนะครับผมแหมแหมศึกของคนพี่มาถึงศึกของคนน้องนั่นเองต่อมาครับผมคือตัวละครอีกคนหนึ่งที่จะมาร่วมมือกับอิลูกะในครั้งนี้ก็คือตัวของโฮโจอาเรสองตัวละครนี้อาจจะได้ทำคลิปพร้อมๆกันนะครับผมอันนี้มาเกริ่นไว้ให้ก่อนกลับมาที่ตัวของโคมากิครับผมโคมากิเนี่ยจะได้ร่วมสู้ในศึกภาคสนามนะครับผมในศึกครั้งนี้นี่แหละโดยก็จะมีตัวของโคมากิจุนโกะแล้วก็คุโรโกะนะครับผมมาร่วมสู้ด้วยซึ่งเราจะได้เห็นพลังของเธอครับผมแต่ว่าเลเวลของเธอเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงนะครับผมว่าอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่แต่ว่าตัวเธอเนี่ยอยู่ในโรงเรียนโทคิวะไดนะครับผมซึ่งโรงเรียนโทคิวะไดเนี่ยมีข้อกำหนดในการเข้าเรียนก็คือจะเป็นจะต้องเป็นคนที่มีพลังจิตเลเวลสามขึ้นไปนะครับผมแปลว่าเธอเนี่ยอยู่ในระดับเลเวลสามขึ้นไปอย่างแน่นอนครับผมในส่วนของพลังของเธอนะครับผมยังไม่ได้พูดถึงว่าพลังนี้มีชื่อว่าอะไรแต่ว่าตัวของรูปแบบพลังเนี่ยมีการโชว์ออกมาอยู่นะครับผมโดยเธอเนี่ยจะสามารถทำให้ของที่เธอสัมผัสนั้นล่องหนหายไปได้นั่นเองครับผมเป็นการล่องหนนั่นเองครับผมแต่ว่ารูปแบบของหลักการใช้งานเนี่ยยังไม่รู้นะครับผมว่าจะเป็นการควบคุมแสงการรวมแสงหรืออะไรกันแน่ที่ทำให้ล่องหนหายไปนะครับผมแต่ที่แน่ๆคือเธอแตะอะไรอันนั้นก็ล่องหนครับผมหรือว่าเธอจะล่องหนด้วยตัวของเธอเองก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันว่าแต่สัมผัสเป็นพอนะครับผมพลังล่องหนเหมือนจะดูดีแต่ว่าตัวเธอเนี่ยมีจุดอ่อนอยู่ด้วยนะครับผมในเรื่องพลังของเธอนั่นเองก็คือตัวของพลังเธอนะครับผมถึงแม้ว่าจะล่องหนวัตถุหรือว่าจะล่องหนตัวเองได้ก็จริงเนี่ยทำให้ตัวเองหายตัวไปได้ก็จริงแต่ว่าเสียงยังอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าตัวเธอเนี่ยทำให้เกิดเสียงขึ้นมาเสียงมันยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมมีโอกาสที่คนอื่นเนี่ยจะรู้ได้ว่าเธออยู่ตรงไหนถึงแม้ว่าเธอจะหายตัวไปแล้วก็ตามครับผมแล้วนี่เป็นการโชว์ครับผมว่าตัวเธอเนี่ยสามารถจะล่องหนได้แต่กลบเสียงไม่ได้แปลว่าไม่สามารถล่องหนได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบว่าไร้ตัวตนไปเลยจึงทำให้เธอเนี่ยอยู่ในระดับประมาณสักเลเวลสามหรือว่าเลเวลสี่เท่านั้นเอง ต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมตัวเธอนั้นพกอาวุธด้วยนะครับผมอ่า ผู้มีพลังจิตเนี่ยก็จะมีคนที่พกอาวุธอยู่แล้วเนาะอย่างตัวของมิสกะเนี่ยก็จะมีเหรียญใช่ไหมครับผมคุโรโกะเนี่ยก็จะมีตัวของเข็มครับผมซึ่งตัวเธอก็มีเหมือนกันนะครับผมโดยอาวุธของเธอก็คือตัวของนางงิงาตะนะครับผมอ่าหอกนั่นเองครับผมโดยตัวหอกของเธอเนี่ยแหละครับผมเป็นหอกล่องหนนะครับผมซึ่งที่ขึ้นรูปเลยแบบว่าพกอาวุธทั้งทีเนี่ยพกของใหญ่เลยแต่ว่ามันล่องหนนี่หว่าไม่มีใครมองเห็นนะครับผมเออแล้วความสามารถในการล่องหนของเธอเนี่ยมันไม่ได้จำกัดไว้ด้วยนะครับผมว่าล่องหนได้กี่อย่างพร้อมกันนะครับผมแต่ที่แน่แหละมีข้อจำกัดแน่นอนดีไม่ดีเนี่ยเธออาจจะล่องหนตัวเองล่องหนอาวุธแล้วก็ทำให้คนอื่นๆเนี่ยล่องหนไปได้ด้วยในเวลาเดียวกันนะครับผมแต่เราไม่รู้ว่าเธอสามารถทำได้เท่าไหร่แค่นั้นแหละเนาะแต่แน่นอนว่าเธอมีข้อจำกัดอย่างแน่นอนอย่างคุโรโกะเนี่ยสามารถ teleport ไปได้ไกลเท่าไหร่นั่นเองต่อมาคือในเรื่องความสัมพันธ์นะครับผมตามที่พี่ได้บอกไปว่าโคมากิกับคุโรโกะเนี่ยรู้จักกันมาก่อนแล้วนะครับผมมาแล้วก็โคมากิเนี่ยเป็นรุ่นน้องของคุโรโกะก็จริงนะครับผมแต่ว่าตัวเธอเนี่ยเคารพคุโรโกะในฐานะที่เป็น judgment ที่ดีตอนที่ทำหน้าที่แบบถูกหลักนะครับผมแต่ว่าคุโรโกะเนี่ยเขาไม่ได้ทำหน้าที่แบบถูกหลักเสมอไปใช่ไหมมีหลายๆครั้งที่ออกนอกลู่นอกทางหรือว่าใช้ความรุนแรงเกินจำเป็นแล้วก็ยังมีการเรื่องใช้อำนาจเกินขอบเขตอีกด้วยนะครับผมคุโรโกะมันเป็นคนอย่างนี้นะครับผมซึ่งตัวเธอเนี่ยก็จะคอยห้ามปรามคุโรโกะนะครับผมไม่ให้หลุดขอบอยู่ตลอดเวลานั่นเองก็นะตอนที่อยู่สาขาหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนี่ยอุยฮารุเขาห้ามคุโรโกะได้ซะที่ไหนล่ะครับผมคนที่ห้ามได้ก็คือตัวของโคมากินั่นเองครับผมในเนื้อเรื่องเนี่ยโคมากิจะได้ปฏิบัติการภาคสนามนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยไม่มีประสบการณ์ทำงานภาคสนามเลยนะครับผมอย่างที่บอกว่าเป็นเพียงแค่ครูฝึกเท่านั้นเองไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้เลยแล้วตัวเธอเนี่ยมีเพียงแค่สิ่งที่คุโรโกะสอนมาเท่านั้นนะครับผมแล้วเธอจำมาอย่างเดียวยังไม่ได้ใช้งานจริงเลยครับผมเธอได้เข้าต่อสู้กับโฮโจนะครับผมแล้วก็แพ้โฮโจมานะครับผมเนื่องจากว่าประสบการณ์มันยังไม่เพียงพอนั่นเองครับผมแต่ว่าเธอก็ยังจำสิ่งที่คุโรโกะสอนต่างๆนานานะครับผมเธอได้ใช้เทคนิคของคุโรโกะนะครับผมซึ่งเป็นเทคนิคที่เราเคยเห็นกันในอนิเมะด้วยนะครับผมก็คือแผนการนกต่อหลอกล่อนั่นเองครับผมเธอทำการถ่วงเวลาจนกระทั่งพวกของเธอมาถึงก็คือคุโรโกะนั่นเองครับผมมันจะเหมือนกับเหตุการณ์ตอนที่คุโรโกะกับตัวของอุยฮารุเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ปล้นที่ทำการไปรษณีย์เลยเป็นการหลอกล่อศัตรูถ่วงเวลานั่นเองครับผมจนกระทั่งคุโรโกะมาถึงนะครับผมแล้วก็เข้าต่อสู้กับโฮโจด้วยความแค้นนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่ารุ่นน้องของตัวเองเนี่ยโดนทำร้ายนั่นเอง dropkick ขาคู่เรียกว่าหัวขมำกันเลยทีเดียว <laughs> มันไม่น่าจะแค้นนิดนึงแล้วแหละน่าจะหนักหน่วงพอสมควรนะครับผมในศึกครั้งนี้แน่นอนแหละนะครับผมได้ทำการช่วยเหลือมิสกิออกมาได้นะครับผมซึ่งมันกลายเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมิสกิกับคุโรโกะไปด้วยนะครับผมในเหตุการณ์ครั้งนี้เอาเฮ้ยมีการเปลี่ยนธงกันหรือไงวะเนี่ย <laughs> มันเป็นเพียงแค่บทบทหนึ่งนะครับผมในตัวของมังงะ Astral Buddy เท่านั้นเองซึ่งตัวของเธอนะครับผมก็คือโคมากิเนี่ยก็จะมีบทอยู่แค่นี้เท่านั้นเองนะครับผมแหมก็ถือว่าเสียดายอยู่เหมือนกันไอการเอาคลิปนี้มาทำนะครับผมเนื่องจากว่าพอดีว่ามันเห็นตัวละครตัวนี้เข้าในเกม Index Imaginary Face พอดีก็เลยเอามาทำคลิปนะครับผมก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยตัวละครตัวนี้จะไปโผล่ในตัวของเรลกันด้วยก็น่าจะดีนะครับผมเพราะว่าก็เป็นตัวละครดีตัวหนึ่งไงซึ่งก็มีความสัมพันธ์กับคุโรโกะแล้วก็รู้จักกับมิสกิด้วยไงมันน่าจะเป็นตัวละครที่ปูทางไปสู่บทอื่นๆได้นะครับผมแหม ก็เป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัวเนาะ ต่อไปก็เป็นเก็บตกสุดท้ายแล้วกันนะครับผมเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับชื่อพลังของเธอครับผม อย่างที่บอกว่าชื่อพลังของเธอเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดถึงนะครับผมในตัวเนื้อเรื่องว่าพลังนี้ชื่อว่าอะไรกันแน่ แต่ว่าครับผมตัวของคนวาด Astral Buddy นะครับผมก็คือตัวของอาจารย์โนเกียแกได้ออกมาพูดว่าแกคิดชื่อพลังของเธอไปแล้วนะครับผมก็ใช้ชื่อว่าตัวของ Hide and Raid นะครับผมก็คือซ่อนตัวและจู่โจมตามที่บอกว่าตัวเธอเนี่ยเป็นพลังล่องหนใช่ปะล่ะอ่าล่องหน ซึ่งก็เป็นการล่องหนแล้วก็จู่โจมศัตรูนั่นเองครับผมด้วยตัวของนางิงาตะก็เลยกลายเป็นชื่อนี้นั่นเองครับผมแต่ว่าชื่อนี้ไม่ใช่ชื่ออย่างเป็นทางการนะครับผมเนื่องจากว่าคนที่ทำตัวของบท Astral Buddy ตัวจริงก็คือตัวของอาจารย์คามาจิถูกต้องไหมครับผมเขาเป็นนักเขียน แต่ว่าตัวของอาจารย์โนกิเนี่ยเขาเป็นแค่คนวาดนะครับผมก็เลยไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจ แต่ว่าแกเนี่ยก็ได้มาบอกว่ากูชอบชื่อนี้เออชื่อนี้กูคิดมาแล้วนะครับผมตามนั้นแหละ โอเคอนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。